โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่ะ มาแล้วครับมาแล้วครับวันนี้หน้าของครูอาจจะแววๆหน่อยนะครับเนื่องจากว่าครูทาครีมกันแดดมานะครับนะสวัสดีครับสวัสดีครับ โอเคมาแล้วครับมาแล้วครับเดี๋ยวครูเช็คนิดนึงนะครับว่าภาพและเสียง เป็นยังไงบ้างเอ่ยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่ะ โอเคมาแล้วครับมาแล้วครับ เดี๋ยวนะครับครูเช็คนิดนึงครับ สวัสดีครับโอ้โห25แล้วเร็วมากเลยครับนะวันนี้เราเพิ่งออกมาจากคอร์ส สั่งจิตครอบครัวนะครับวิธีการสยบทุกคนในครอบครัวโดยเฉพาะครอบครัวของ พ่อแม่แฟนนะครับหรือกรณีที่แฟนกับพ่อแม่เราไม่ถูกกันไม่ลงรอยกันต่างๆนะครับแล้วก็การบริหารครอบครัวทำไงไม่ให้ทะเลาะกับแฟนอีกนะครับวันนี้เราก็เป็น EP สำคัญนะครับนักเรียนครับอย่าลืมเข้าเรียนกันด้วยนะครับ ใช่ไหมครับนะ เดี๋ยวครูบอร์ดแคสนิดหนึ่งครับ โอเค มาแล้วครับ อ่ะ เรียบร้อยครับนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ภาพและเสียงชัดค่านะครับสวัสดีครับนะไร่สร้างรักสวัสดีค่ะครูคมนะครับ คุณดาวนะครับสวัสดีครับนะ FC ของครูนะจากสปป.ลาวนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ กำลังทำใจสวัสดีครับครูคมนะ คุณชนทิชานะครับสวัสดีครับคุณเชอรี่นะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับคุณเชอรี่นะครับ เราดูแลกันมายาวนานนะครับเคสของคุณเชอรี่นะครับตั้งแต่ โดนเขา เรียกว่าอะไรอ่ะไม่สนใจนะครับปฏิเสธสิ้นเยื่อขาดใยต่างๆแล้วเราก็ดูแลจนกระทั่งมาถึงวันนี้คือวันที่เขาขอแต่งงานนะครับเพราะงั้นเนี่ยวันนี้เป็นข่าวดีอีกข่าวหนึ่งเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าระบบรายการบ้านของครูปัจจุบันนี้เนี่ยครูดูแล support 24 ชั่วโมง นะครับอันนี้แล้วก็เราได้คุยกันนะครับอันนี้ก็ขอบคุณนะครับคุณเชอรี่ที่กลับมา feedback ให้ครูนะครับสะท้อนความสำเร็จของครูนะครับโอเคไหมครับนะ คุณน้อยโคราชภาพและเสียงชัดเจนนะครับขอบคุณมากครับคุณจุธามาศนะครับสวัสดีครับนะ เดี๋ยวครูอ่านคอมเมนต์นิดนึงนะครับ สวัสดีครับครูคมนะครับผมมีเรื่องปรึกษาครับนะเขาชอบประชดนะพูดเรื่องนู่นเรื่องนี่กับแฟนใหม่เขาด้วยเนี่ยผมควรต้องอันนี้ครูงงนิดนึงนะครับนะ ไม่ต้องรีบครับนะครูอ่าน <laughs> ค่อยๆคอมเมนต์กันมาแล้วกันนะครับนะ คุณเชอรี่บอกว่าอยากรีวิวคลาสสั่งรักปังมากๆนะครับนะ กลัวใครมาเห็นเม้นต์นะครับโอ้นะขอบคุณมากครับแค่ feedback มาทางรายการบ้านอันนี้ครูก็ชื่นใจมากแล้วครับนะ เย่เย่มาเจอกันในนี้ต่อค่ะนะครับของคุณกีกี้นะวันนี้ก็โอ้โหได้มีโอกาสได้คุยกับหลายท่านนะครับเพราะว่าระบบของเราปัจจุบันนี้นะครับก็คือโฟกัสดูแล24ชั่วโมง นะครับในรายการบ้านนะครับ เนื่องจาก ทำไมต้องมีการปรับเปลี่ยนระบบรู้ไหม เนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยมีเป็น10เคสเลยนะครับที่ inbox มาที่ LINE แอดของครูคมครับจากการเรียนบางค่ายมาอีกแล้วครับนะแล้วก็เช่นมีการสอน เกี่ยวกับการดึงแฟนเก่าคล้ายๆของครูคมเขียนการ์ดเทคนิคคล้ายๆของครูคมคำพูดคล้ายๆของครูคมต่างๆนะครับแล้วก็ เหมือนที่ครูบอกครับว่าข้อมูลของเราบางอย่างมันโดนก๊อปใช่ไหมครับแล้วก็มีการนำไปเผยแพร่นะส่วนนี้ครูก็ไม่ได้ติดหรอกครับ บางทีเนี่ยครับการนำข้อมูลการก๊อปปี้ข้อมูลเพื่อไปสอนต่ออันนี้ครูมองว่าเป็นการช่วยเหลือกันสร้างสังคมขึ้นมา แต่ บางท่านบางเคสที่ก๊อปไปเพื่อไปสอนต่อเนี่ยครับ ไม่ได้เข้าใจทักษะการ เป็นผู้เชี่ยวชาญในการให้คำปรึกษาปัญหาความรักคือการเรียนนี้มัน50การให้คำปรึกษา50คุณ get ไหมคือถ้าเรียนอย่างเดียวแล้วคุณไม่เข้าใจส่วนนี้ครับคุณก็ไปต่อไม่ถูกเพราะงั้นเนี่ยเรียน50ให้คำปรึกษา10อันนี้สอนผ่านไลฟ์นี้ไปเลยแล้วกันนะครับสำหรับท่านที่อยากจะเอาข้อมูลความรู้ของผมไป adapt ต่อไปสอนต่อต่างๆเนี่ยให้เข้าใจไว้ครับว่า มันไม่ใช่การมาโฟกัสแต่พยายามหาตังค์แต่มันคือการมาช่วยกันนะครับ อันนี้โอ้ยหลายหลายท่านเลยนะครับที่บอกแล้วครูไม่รับผิดชอบใดทั้งสิ้นเพราะไม่ได้เกี่ยวกับครูคม <laughs> แล้วเดี๋ยวเราจะชาร์จราคาเพิ่มมากขึ้นถ้าเกิดว่านะครับนะหนูนึกว่าค่ายของครูคมต่างๆพวกนี้ครับ คืออันนี้ครูสอนแชร์ไปแล้วกันนะครับว่า คอร์สนี่มันคือการสอนให้คนเรียนรู้ 50% แต่วิธีการลงมือทำการวางแผน step ให้แต่ละคนแต่ละเคสต่างๆอีก 50% นะครับเคไหมครับนะ เราเลยทำเป็นรูปแบบให้ดูเลยว่าอ๋อนี่คือทักษะที่จริงคือหลังจากนี้เรา support 24 ชั่วโมง นะครับเคไหมครับนะ คุณณัฐิชานะครับสวัสดีครับนะคุณยายน้อยนะครับสวัสดีครับนะ สวัสดีค่ะนะวันนี้อยู่ที่ไทยเลยดูทันค่ะนะครับขอบคุณมากๆครับนะ มีคนบอกว่าไม่อยากรีวิวให้ครูเลยค่ะนะเดี๋ยวเขารู้เรามีวิชานะ <laughs> ไม่เป็นไรครับขอบคุณมากๆครับนะแค่กลับมาส่งข่าวครูว่าโอ้ยดีใจเยอะแล้วนะครับนะคุณต้อยกิตวัฒน์นะครับสวัสดีครับอันนี้เราก็ดูแลกันมานานนะครับพี่ต้อยครับนะ สวัสดีค่ะครูคมนะตอนนี้นะเคลียร์ทิ้งคนเก่าแล้วค่ะนะครับเพราะได้คนใหม่นะครับที่เป็นนายพลแล้วค่ะนะครับโอ้เยี่ยมมากเลยครับนะเนี่ยครับ ลูกศิษย์ของครูคมมันต้องเป็นแบบนี้ครับคือคุณเป็นผู้เลือกไม่ใช่ผู้ถูกเลือก การเล่นบทตัวเองเป็นเหยื่อของสถานการณ์เขาทำหนูอย่างนั้นอย่างนี้กับการเล่นบทของการเป็นนายสถานการณ์คือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแบบนี้แต่ฉันจะ action และตอบโต้เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด อันนี้เราเรียกว่ารักอย่างมีสติครับ นะครับเคไหมครับนะ ครูน่ารักนะครับขอบคุณมากๆครับ คุณจุฑามาศบอกว่าชอบทุกคอร์สนะทุกสั่งจิตของครูคมนะครับขอบคุณมากๆครับนะ สวัสดีค่ะวันนี้มาทันไลฟ์สดนะครับขอบคุณมากครับนะ มีคนบอกว่าก็ช่วยก๊อปให้ถูกด้วยนะครับนะ เดี๋ยวนะครับลองคอมเมนต์นิดนึงนะครับ จิ้งจกขอแต่งงานไปเลยสิคะนะครับใครลองคอร์สสั่งรักอย่าเพิ่งท้อนะคะลองเรียนซ้ำๆนะครับแล้วจะ get ที่ครูคมสอนนะครับขอบคุณมากๆครับ ขวัญจะเป็นสาขา2ของครูคมนะยินดีมากๆครับนะ เหมือนมันที่คมพยายามแจ้งเลยครับว่าข้อมูลเนี่ยเวลาเรียนจากครูเนี่ยเอาไป adapt นะครับแล้วเอาไปช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยพัฒนา develop ให้มันดีขึ้นนะครับเรามาช่วยกันสร้างสรรค์สังคมแต่อย่า <laughs> mindset ของการ เพื่อจะ หาผลประโยชน์บางอย่างแล้วปล่อยเขาไปเงี้ยครับนะโอ้มีดราม่ามาเยอะเลยนะครับซึ่งครูยังไม่ทราบเลยครับว่า อาจจะมีหลายๆเคสที่รวมตัวกันไปแจ้งความหรือเปล่าไม่รู้นะครับเดี๋ยว พวกเราอาจจะได้เห็นดราม่าไลฟ์โค้ชกันเองครับนะโอเคไหมครับนะเพราะงั้นเนี่ยครูถึงพยายามย้ำทุกครั้งเลยครับว่า เวลาที่จะ ออกมาช่วยเหลือใครหรือสอนใครความจริงใจมันต้องมาเป็นอันดับหนึ่งเข้ามาเพราะความทุกข์อยู่แล้วแหละเพราะงั้นเนี่ยเรามีหน้าที่ support คราบน้ำตาแก้ไขความทุกข์ตรงนี้ครับนะก็ทำพยายามให้มัน คุ้มค่ากับราคาที่เขาจ่ายแค่นั้นแหละครับนะ โอเคไหมครับครูการันตีทุกคอร์สของผมครับว่าคุณคุ้มค่าทุกคอร์สครับ ก็อะไรก็ความหล่อไม่ได้นะขอบคุณมากครับนะ อยากมีโอกาสรีวิวบ้างจุ้มค่านะครับ กลับมาคุยกันนะแต่เหมือนกับเขายังคุยกับมือที่สามนะทำยังไงดีครับแต่จะเอากลับมา เหมือนกับ คิดว่า สงสัยสันนิษฐานอันนี้ ตอบไม่ได้ครับมันพูดยากครับ มันเป็นเรื่องของ นามธรรมมันไม่ใช่รูปธรรมมันจับต้องไม่ได้ครับเหมือนจับสงสัยสันนิษฐานคิดว่า คำถามเดียวที่คุณจะถามคือหลักฐานล่ะ คือใช้บางทีมาตรวัดความรู้สึกของเรานี้มันตอบไม่ได้ครับ อายกตัวอย่างเช่น เขามากดไลค์หนูเหมือนกับเขาจะกลับมาสันนิษฐานว่าเขาจะกลับมาคิดว่าเขาจะกลับมาอันนี้ตอบได้ 100% หรือไม่ว่าเขาจะกลับมา ตอบไม่ได้ครับ นะครับเพราะงั้นเหมือนกับสันนิษฐานคิดว่าอันนี้ครับมันใช้ไม่ได้ครับในการที่จะฟันธงว่าอ่ะอันนี้อินหรือไม่อินจะทำยังไงต่างๆนะครับอาจจะต้องคุยรายละเอียดกันเยอะกว่านี้นะครับเป็นไปได้ส่งไปที่ไลน์การบ้านนะครับถ้าเกิดว่า หลายๆท่านถ้าเกิดว่าสมัครแล้วนะครับแต่ถ้ายังไม่ได้สมัคร inbox ไปที่ไลน์ที่ครูปักหมุดครับ นะครับเคไหมครับนะ <laughs> มีคนเอาวิชาของครูคมมาเรียนแบบ <laughs> อย่าปล่อยเลยนะครับโอ้นะครับก็อาจจะต้องให้โอกาสนะครับให้โอกาสของอะไร ก็ไม่กี่คนแล้วแต่ว่าให้โอกาสแล้วกันครับให้โอกาสให้เขาได้พิสูจน์ตัวเองนะครับได้ช่วยเหลือสังคมกันไปเพียงแต่ว่าทำดีได้ดีครับแต่ถ้าทำไม่ดีอันนี้อาจจะนะผมไม่อยากพาดพิงกันนะครับเพียงแต่ว่าก็ฝากกันแล้วกันครับว่าดูแลกันก็พยายามดูแลกันให้ดีๆนะครับนะครับโอเคไหม ฟังหลายเพจเขาเรียนแบบครูว่าค่านะครับ ผู้นำเนี่ยครับมีหน้าที่พัฒนาตัวเองให้ไปได้ไกลที่สุดจนผู้ตามเนี่ยตามไม่ทันนะครูยึดคติเนี่ยครับคือครูไม่ไปโฟกัสใครครับโฟกัสแต่นักเรียนที่อยู่ในค่ายที่ครูดูแลครับ เหมือนที่คมบอกครับว่าหลังจากนี้เราจะอัปเกรดเป็น24ชั่วโมง นะครับซึ่งเหมือนที่คมบอกคอร์สนี่ก๊อปได้ นะบทเรียนนี่ก๊อปได้แต่วิธีการดูแลกลยุทธ์การวางแผนการวางเกมก๊อปไม่ได้ คอร์สเรียน 50% วางแผน 50% ถึงจะถึงเป้าหมายถูกต้องไหมครับ ใช่ไหมนะ กำลังจะสมัครสั่งจิตแฟนเก่าครับนะครับยินดีมากๆครับ หนูคุมตัวเองไม่อยู่ทุบโทรศัพท์พังละเอียดเลยนะครับแก้ยังไงนี่อ๋อไปซื้อโทรศัพท์ใหม่ครับนะ <laughs> ล้อเล่นครับนะ ครูย้ำทุกครั้งนะครับว่ากรุณารักอย่างมีสติโทรศัพท์พังสมมติโทรศัพท์พัง โทรศัพท์ใครครับโทรศัพท์เรา ใครเป็นคนเสียตังค์ไปซื้อครับเราผลลัพธ์ที่ได้ในเหตุการณ์ครั้งนี้คืออะไรครับได้หรือเสียเสียครับแล้วทำทำไมเพราะไม่มีสติครับ ครูจึงบอกว่ารักอย่างมีสติครับ นะครับเข้ไหมครับนะส่วนเรื่องรายละเอียดว่าจะยังไงเขาโกรธเขาโมโหยังไงต่างๆอันนี้ inbox ไปที่รายการบ้านครับ นะครับเคไหมครับส่วนไหนผิด ครูไม่มีซ้ำเติมนะครับถ้าผิดโอเคผิดก็เราก็มาเรียนรู้กันถูกต้องไหมครับอ๋ออันนี้ผิดแล้วก็ถ้าคุณพร้อมชนนี่ครูพร้อมลุยครับถ้าคุณพร้อมลุยครูพร้อมชนนะครับเพียงแต่ว่าอันไหนผิดโอเคเรามาร่วมกันแก้ไขอันไหนผิดเรามาร่วมกันเรียนรู้แล้วหาหนทางที่ดีที่สุดเพื่อไปสู่เป้าหมายที่คุณต้องการครับไม่มีอะไรยากหรอกครับนะ โอเคไหมครับ น่ารักค่ะไม่ผิดหวังในตัวครูนะครับขอบคุณมากๆครับ ครูครับถ้าเราขึ้นไปหาเขานะครับ ไปหาเงินใช้หนี้พ่อแม่เขาใช้กับธนาคารอันนี้งงนิดนึงนะครับนะ สุดยอดวิชาช่องนี้ค่ะนะครับขอบคุณมากๆครับ เดี๋ยวนะครับอ่านคอมเมนต์นิดนึงครับ เคสที่ส่งให้ครูคมอ่านนะงงมากทำไมผู้หญิงนะครับ ที่ไม่โสดส่วนมากไม่ยอมพัฒนาชีวิตตัวเองปล่อยตัวนะครับมีข้ออ้างสารพัดเพลียนะครับครูตอบงี้ เนื่องจากบางคนเนี่ยยังอยู่ในน้ำอุ่น คิดว่าเป็นเรื่องบุพเพสันนิวาสคิดว่าเป็นเรื่องของดวงชะตาคิดว่าเป็นเรื่องของไอ้ต่างๆพวกนี้ครับแล้วเขาก็คิดว่าอีกฝั่งคงไม่มีทางไป แต่ครูบอกได้เลยครับว่าความรักอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อครับยุคนี้มีอะไรครับโซเชียลมีเดียยุคนี้มีสิ่งล่อตาล่อใจยุคนี้มีสิ่งรบกวน โฟกัสของมนุษย์เยอะมากมายครับ เพราะงั้นเนี่ยเรื่อง ของการที่เราไม่พัฒนาตัวเองปล่อยตัวเองปล่อยเนื้อปล่อยตัวต่างๆใช่ครับวันนี้เขายังอยู่ในน้ำอุ่น แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เวลามันผ่านไปใจคนเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนความรู้สึกเปลี่ยนวันนี้วันนั้นนะครับเขาจะได้ รู้สึกตัว นะครับเห็นไหมครับพวกเรารู้แล้วก็อย่าปล่อยเนื้อปล่อยตัวครับทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายครับทำงานหนักขนาดไหนสิ่งที่คุณต้องดูแลคือ ตัวคุณเองครับนะครับวันที่เขาทิ้งคุณไป ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณหน้าเป็นสิวเป็นฝ้าเป็นกระเป็นจุดด่างดำตัวเองอ้วนแล้วตัวเองผอมหรือตัวเองไม่มั่นใจในตัวเองต่างๆความเจ็บปวดของคุณจะทวีคูณมากขึ้นเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณอยู่ในสภาพนั้นนะครับคุณจะเกิดความกลัว กลัวไม่เจอคนที่ดีกว่านี้อีกแล้วกลัวไม่เจอใครอีกแล้วกลัวตัวเองมีลูกติดคุณกลัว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 ต่างๆจนทำให้ตัวเองเป็นโรคซึมเศร้าในท้ายที่สุดเพียงเพราะไม่ดูแลตัวเองนะครับเรื่องนี้มีผลต่อหลักจิตวิทยาครู confirm 100% ครับ นะครับเคไหมครับ ต่างคนต่างมีใหม่นะครับแต่มีลูกด้วยกันนะครับอยากให้เขากลับมาจะเดี๋ยวนะจะทำได้ไหมครับนะลูกอยู่กับผมมันทำได้ทั้งนั้นแหละครับนะไม่ว่ามีใหม่นะหรือกลับไปอยู่กับคนเก่านะหรือไปกับมือที่สามหรือต่างๆพวกนี้ครับ ทุกครั้งนะครับที่ครูจะถามคือไม่ใช่ว่ากลับมาได้ไหม กลับมาแล้วคุ้มไหม นะครับตอนอยู่กับเราเขาดูแลลูกไหมเขาดูแลคุณไหมข้าวน้ำจำปลาเป็นยังไงนะครับเขาดูแลตัวเองไหมเขารักตัวเองไหมเขาให้เกียรติตัวเองไหม อยู่กันแล้วมีความสุขไหมต่างๆพวกนี้ครับอยากให้กลับมาเช็คตรงนี้มากกว่าครับไอ้เรื่องของการกลับไอ้ส่วนนั้นครูไม่ห่วงครับครูห่วงจุดนี้ครับ ห่วงจุดที่คุณจะตัดสินใจผิดห่วงจุดที่คุณจะตัดสินใจพลาดเพียงเพราะคุณไม่ชินกับการอยู่คนเดียว นะถ้าพูดตรงขออภัยด้วยจริงนะครับเคไหมครับ โอ้นะครับคำถามเยอะมากเลยครับ เนี่ยนะครับ เขามาหายหายนะครับเหมือนจะรักแต่ไม่รักนะควรทำไงดีคะก็ต้องทำให้เขารักครับ การทำให้คนรักเนี่ยครับ มันมีไม่กี่อย่างครับหนึ่งการ present ตัวเอง สองการพูด มีสองอย่างแค่นี้ครับ หนึ่ง present กันเลยครับเกี่ยวกับรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสอันนี้อยู่ในสั่งรักทั้งหมดเลยครับสองการพูดครับ นะครับการพูดนี่เป็นสิ่งสำคัญมากนะครับ อย่ามองข้ามการพูดเด็ดขาดครับ นะครับเห็นไหมขนาดวันนี้ในคอร์สสั่งจิตครอบครัวครูยังต้องสอนการพูดเรื่องนี้ครับ9คำพูดที่ทำให้คุณกับแฟนไม่ทะเลาะกัน นะครับ9คำพูดที่ทำให้คุณกับแฟนรักกันมากขึ้นครับ นะครับเห็นไหมครับและ การที่หลายคนบอกว่าถ้าผิดแล้ว หนูต้องขอโทษต่างๆครูบอกเลยว่าอย่าขอโทษแต่มันมีวิธีการเลี่ยง นะครับมันมีวิธีการเลี่ยงโอเคไหมเรื่องนี้เดี๋ยวจะสอนพรุ่งนี้ในสั่งจิตครอบครัวนะครับโอเคไหมครับนะ เวลาคุณจะให้ใครรักอะครับคุณจะต้องใช้ภาษาซอฟต์ครับ นะใช้ภาษาที่นุ่มนวลและทำให้อีกฝั่งรู้สึกดี แค่นี้เองครับ นะครับโอเคไหมครับ ครูคะเขาบอกเขาไม่อยากเป็นเหมือนเดิมนะครับหนูควรทำไงคะนะครับเขาบอกเขาเหนื่อยกับทุกเรื่องเรื่องนี้แสดงว่าเขาลิงก์ใบหน้าของคุณไว้กับความรู้สึกแย่ๆบางอย่าง นะครับเขาลิงก์ใบหน้าของเราไว้กับความรู้สึกแย่ๆบางอย่าง นะครับสิ่งที่ต้องทำตอนนี้คืออะไรครับปรับเปลี่ยน1ทรงผมก่อน2บุคลิกการแต่งตัวถ้าให้ครูแนะนำเบื้องต้นนะเรื่องนี้มันอยู่ในสั่งจิตแฟนเก่า เวลาคนลิงก์หน้าของคุณไว้กับเรื่องไหนเรื่องหนึ่งเนี่ยครับ มันยากมากที่จะลบภาพเหล่านั้นออกจากหัวเขาครับ มันยากมากครับ ในศัพท์การตลาดเขาเรียกว่าการ rebranding โคตรยากครับเพราะงั้นเนี่ยสิ่งที่ทำได้ตอนนี้นะครับถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ลงคอร์สเปลี่ยนทรงผมใหม่ ปรับเปลี่ยนบุคลิกภาพการแต่งตัวใหม่ทั้งหมดอันนี้ช่วยได้ครับ นะครับเคไหมครับนะหลังจากนั้นมันก็ต้องอยู่ที่เวลาพูดกันแล้วครับว่าพูดเป็นยังไงทะเลาะกันอีกหรือเปล่า ทำโทรศัพท์แตกกันอีกหรือเปล่านะด่ากันอีกหรือเปล่าประชดประชันกันอีกหรือเปล่า นะครับอันนี้ก็ต้องเป็นรายละเอียดยิบยิบย่อยๆแหละครับนะครับว่าที่ผ่านมาคุณผิดหรือฉันผิดถ้าคุณผิดทำยังไงถ้าฉันผิดทำยังไงแต่ห้ามขอโทษนะครับห้ามขอโทษครับนะแต่มันมีวิธีการพูดอยู่นะครับโอเคไหมครับ มีคนบอกว่านะครูหนวดไรๆนะครับโอ้นะ เดี๋ยวนะครับก่อนคอมเมนต์นิดนึงนะครับ แฟนผมโทรไปเดี๋ยวนะแฟนผมโทรไปหา ใช้หนี้ธนาคารพ่อแม่เขานะครับว่าดีไหมครับนะ ครูค่อนข้างงงกับคำถามนี้นิดนึงนะครูอ่าน2รอบแล้วนะครับนะ มีคนว่าพี่เรียนคอร์สสั่งจิตครอบครัวนะครับกับครูน้องคมโอ้โหนะเรียกครูซะเพราะเลยนะครับนะเป็นคอร์สที่3แล้วนะครับได้พัฒนาตัวเองมากขึ้นค่านะครับโอ้ขอบคุณมากๆเลยครับคอร์สสั่งจิตครอบครัวเนี่ยครับเดี๋ยวเราจะมีสอนเรื่องของ อาหารด้วยครับอาหารมีผลต่อ อารมณ์ของคู่รักเป็นอย่างยิ่งเลยครับนะอาหารบางอาหารนี่ทำให้คู่รักของคุณนี่ จะกัดอยู่นั่นแหละครับนะครับอาหารบางชนิดเนี่ยครับทำให้เขาอารมณ์เย็นมากขึ้นและรู้สึกดีกับเรามากขึ้นนะครับอันนี้เป็นข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญในด้านอาหารเฉพาะบุคคล นะครับเป็นข้อมูลที่ใหม่ครับโอเคไหมครับเดี๋ยวครูสอนแถมไปด้วยครับโคตรคุ้มครับข้อนี้ครับมันเป็นคอร์สของการบริหารครอบครัว แฟนคุณทะเลาะกับพ่อแม่คุณพ่อแม่คุณไม่ชอบแฟนคุณไอ้ต่างๆคุณไม่ถูกกับพ่อแม่แฟนต่างๆพวกนี้เราแก้หมดเลยครับเกี่ยวกับองค์ความรู้ที่จะต้องใช้ในชีวิตครอบครัวทั้งหมด นะครับโอเคไหมครับนะ เดี๋ยวครูอ่านคอมเมนต์นิดนึงนะครับ รักเสื่อม เราควรหยุดการติดต่อไหมนะครับ สมมุติว่าวันนี้รักเสื่อม ไม่โอเคกันแล้วครับคุยไม่ค่อยลงรอยกันแล้วครับคุยไปคุยไปก็ดองแชทไปคุยไปคุยไปก็ไม่ค่อยตอบคุยไปคุยไปก็ไม่โอเค อันนี้เราถือว่าแย่ถูกไหม แต่ถ้าเราบอกว่าหยุดการติดต่อพอหยุดการติดต่อคืออะไรครับก็ต่างคนต่างหายต่างคนต่างเงียบก็เลิกรากันในท้ายที่สุด ปัญหาของเรื่องนี้ครับอยู่ตรงไหนรู้ไหม อยู่ตรงที่เขาไม่เสพติดเราครับ เขาไม่เสพติดเราครับ เขาไม่อินกับเราครับ แต่คำถามเนี่ยครับนะควรหยุดติดต่อดีไหมเพราะอะไรครับเพราะเรายังไม่อยากหยุดติดต่อ เรายังไม่อยากไปจากตรงนี้ครับเราอินกับเขาเขาไม่อินกับเราครับ เกมคือทำให้เขาอินกับเราครับ และเราเป็นคนเลือกเขาครับ นะครับใช่ไหมซึ่งครูไม่ทราบว่ายังคุยกันอยู่หรือเปล่าถ้าไม่ได้คุยอันนี้ต้องอยู่ในสั่งจิตแฟนเก่าแต่ถ้ายังคุยกันอยู่ต้องใช้สั่งรักกับปลุกเซ็ก ปลุกเซ็กคืออะไรคุณต้องกระตุ้นให้เขาเกิดความอยากอยากมีอยากเป็นอยากได้และอยากเซ็กครับคนเวลาเกิดความอยากทำอะไรก็ได้ครับ เพื่อให้ตัวเองได้สิ่งนั้นมาครับ นะครับถ้าวันนี้เขาไม่มีความอยากในตัวของเราเลยครับเขาไม่อยากคุยเขาไม่อยากนอนด้วยเขาไม่อยากอยู่ใกล้ๆต่างๆพวกนี้ครับ มันก็เป็นผลที่ทำให้เขาดองแชทเขา มันไม่มี passion แล้วครับ เพราะงั้นเนี่ยรักเท่ากับอยาก ไม่รักเท่ากับไม่อยาก นะครับใช่ไหมครับนะ ครูอ่านคอมเมนต์นิดนึงนะครับ ของหนูมีมือที่3เข้ามาเกี่ยวค่ะนะครับเขาบอกไม่อยากเจออะไรเดิมๆนะครับถ้าหนูปรับตัวเขาจะให้โอกาสหนูไหมคะนะครับเขาเป็นคนใจครูไม่ทราบว่าใครเป็นมือที่3นะครับเรื่องนี้ครับนะ inbox ไปเพิ่มเติมได้ที่ LINE แอดนะครับนะอาจจะต้องคุยกันลึกนิดนึงนะครับ แฟนไม่ค่อยช่วยงานเลยค่ะ รายจ่ายเป็นเราที่ออกนะค่าข้าวค่าขนมไม่ค่อยพูดเรื่องอนาคตที่จะสร้างด้วยกันนะครับ เขาเอาแต่ชีวิตของเขาเอง ปัญหาพวกนี้ครับคือปัญหาที่เขาไม่อินกับเราทั้งนั้นนะครับ ถ้าไม่อยากสร้างอนาคตแต่ว่าอยู่ไม่อยู่ มีเซ็กไหมมีเซ็กครับ อยู่ด้วยไหมก็อยู่ด้วยครับแต่ว่าไม่ได้อยากสร้างอนาคตครับเฉยๆครับ ไอ้ความรู้สึกเนี้ยมันคือความสัมพันธ์ที่เสื่อมครับกำลังดิ่งลงครับนะจากเมื่อก่อนโอ้ยดีมากเลยนะโทรเช้าโทรเย็นโทรเช้าหลังๆเอ้ยไม่ค่อยพูดแล้วบอกรักก็ไม่ค่อยบอกคิดถึงก็ไม่ค่อยบอกหลังๆก็เฉยๆเฉยๆแล้วเดี๋ยวก็ ดิ่งลงไปในท้ายที่สุดครับเพราะเขาไม่อินครับ เรื่องนี้ครับอยู่ด้วยกันเกิดจากอะไรครับเกิดจากด่ากันบ่นโกรธโทษต่างๆนะครับปัญหาเพราะเธอปัญหาเพราะฉันต่างๆพวกนี้ครับแล้วภาษาที่เราใช้ส่วนใหญ่จะไม่ซอฟต์ครับจัดเต็มแม็กซ์เลยนะครับด่าก็ด่ากราดพวกนี้ครับนะซึ่งมันมีการลิงก์ใบหน้าของเราไว้กับความรู้สึกแย่ๆบางอย่าง นะครับโอเคไหมครับอันนี้ต้องอยู่ในสั่งรักกับปลุกเซ็กครับ นะครับ สุดท้ายแล้วครับเดี๋ยวเขาจะเฉยชาพอเฉยชาหลังจากนี้ความสัมพันธ์เริ่มเสื่อมเรื่องเซ็กก็จะเริ่มเสื่อมพอเขาเริ่มเจอคนใหม่ ทุกอย่างก็จบ นะครับ เดี๋ยวนะครับขอนิดนึงครับ